ด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม มาสไรเดอร์อีกแล้วนะครับผมก็จะอยู่ในโหมดของผ่านด่านนะครับ ผมก็จะตอนแรกว่าจะเล่น V3 นะครับแต่ คิดไปคิดมากว่ามันจะไปถึงตัวอื่นๆผมก็เลยแบบ ผมจะเล่นตัวที่อยากจะเล่นก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่น ดาร์คคาบูโตะนะครับผมชอบพวกตัวร้ายนะ ก็เลยจะเริ่มจากบักดาร์คคาบูโตะแล้วกันนะครับ โอเคผมตัวแรกที่เราเจอไอตัวนี้มันน่าจะเป็นซังกิหรือเปล่า น่าจะเป็นโทโดโรกินะครับตัวนี้ ชึบ โทโดโรกินะชื่อของมาไรเดอร์มาจาก ของคาบุโตะเอ้ยไม่ใช่ของอะไรฮิบิกิ ปึ๊บ มันไม่ค่อยเข้าแฮะ ไม่เหมือนคาบุโตะนะดาร์คคาบุโตะเนี่ย Climax Time เพราะว่า โดนนะครับผมเรียบร้อยเข้าอัพ สองหมัด one two three Rider Kick นี่ Rider Kick ครับผม เตะขึ้นไป เรียบร้อย ไซโยนาระแปลว่าลาก่อน เรียบร้อย ต่อไป อ๋อเราได้เจอเดอะบีกับไทกะใช่ครับ มาเรียว ไปเท่ๆแค่นี้พอ เข้าชิดตัวปุ๊บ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 โอ้ยไม่โดนไม่โดนนี่อ่ะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ปุ๊บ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  เอาดิเอาดิเอาดิ เข้ามาดิ Climax Time ครับผม ยิงยิงยิงเตะเตะต่อยเตะต่อย โดนเรียบร้อยเข้าอัพ สอง one two three Rider Kick Rider Kick เตะไป เตะไประเบิดไกลๆไซโยนาระอีกแล้ว Winner ต่อไปครับผมเราได้เจอกับคิบะครับ มา ราวัน ไฟไฟไฟ ปั๊บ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  อะไรเราอะไรเรา จับฟาด ปึ๊บ อุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันต่อเนื่องไม่ได้ไม่ได้ Climax Time ครับผม โดนเต็ม เรียบร้อย ไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายก็จบได้ ต่อไปครับผม เฮ้ยเราได้เจอกับ ริวงะครับผมเป็น Dark Rider อีกตัวหนึ่งนะ Dark Rider ตัวแรกๆเลยที่ผมชอบ มันเป็นตัวแรกที่แบบที่เป็น Dark Rider คูกะอากิโตะน่าจะเป็น Dark Rider เอ้ยไม่ใช่ตัวแรกดิถ้าเป็นตัวแรกน่าจะเป็น Shadow Moon หรือเปล่าที่เป็น Dark Rider ยิงยิงยิง โดนเข้าไป ดูขึ้นมา โดน อึสคออัพ ปึ๊บหายตัวไปต่อย1 2แล้วก็ one two three Rider Kick Rider Kick อย่างเท่ เตะขึ้นไประเบิดไกลๆหน่อยเพื่อความเท่ แล้วก็พูดว่าลาก่อน ต่อไปต่อไป เราได้เจอกับX อะไรวะ มันชื่ออะไรนะ X Excel อ่ะ Excel ใช่ป่ะ ชื่อข้างบนมันอ่านยากครับ มองไม่ค่อยชัด น่าจะเป็น Excel แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้อย โอ้โหโดนฟาดจนได้ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาต่อโอ้ยโอ้ย มาดิครับ ปึ๊บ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  Climax Time โอ้ย มันฟาด คอกอัพนี่คอกอัพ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  คอกอัพแล้วเพื่อน คอกอัพแล้วเพื่อน โอ้ย คอกเอาเวอร์ ปึ๊บโอ้ยโอ้ยมันไวไวเหมือนกันไวเหมือนกัน โอ้ยโอ้ย เอ้ยชุบชุบ เอาดิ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 ครับ เอาเราไม่น่าไปกดเลย ไม่น่าไปกดโอเมื่อกี้ เรียบร้อย KO ยูวินครับผม ต่อไปกับเราเจอกับ ไอ้นี่มัน ซาก้าครับผมใช่ไหม ซากะหรือว่าซาก้าวะ เข้ามาดิครับ หลบหลบหลบ ชึบชึบไอตัวนี้ก็เป็น Dark Rider หรือเปล่า เออชึบชึบชึบ นี่เตะเข้าไป ยิงขายิงขายิงขา Climax Time เจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเอ้ยโอ้โหผมไปกดโอตรงนั้นอ่ะ โอ้ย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  อะไร เตะไปเตะเตะเตะต่อย นี่เรานี่เรา โดน เรียบร้อยเขาอัพ วิ่งเข้าไปต่อยหนึ่งต่อยสองแล้วก็ one two three rider kick ชาร์จไปที่หัวแล้วก็เตะไปที่ขาเรียบร้อย crossover ด้วย ลาก่อยผมชอบตรงเขามันนะ ยูวินอีกแล้ว ต่อไปผมเจอกับโฟเซ่ รอบอท ไฟ เฮ้ยอะไรเมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ ทำอะไรไม่รู้แต่พี่เปิดก่อนได้เปรียบเสมอ โดนเข้าไปเต็มเต็มหัว อะไรอะไรทำอะไร โอ้ย เราเตะไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าอย่าอย่า ผมต้องดูเชิงมันก่อนนะครับ อะไรอะไรอะไร เกาะแตกไปซะ ทำไมไม่เกาะแตกอ่ะ โอ้ย เราต่อยมันตั้งนานแบบเลือดแทบไม่ลดอ่ะ โอ้โหไม่ได้ คออัพ ลงมาสักทีดี ทำไมไม่ลงมาสักทีทำไมไม่ลงมาสักทีทำไมไม่ลงมาสักทีคลายแม็กเท้าผม อะไรอะไรอะไรเพื่อนอะไร เฮ้ยโอโอเคทันอยู่ครับ มาประชันพลังกันหน่อย ซ้ายซ้ายบนบนบน บนอีก โอเคผมน่าจะทันอยู่ครับ คอกอัพเรียบร้อยโฟเซ่1 2 1 2 3 Rider Kick นี่ Rider Kick ครับผม เตะขึ้นไปเรียบร้อย ไซโยนาระ KO โอเคครับผมจบแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับค่อยมาต่อกันที่ตัวอื่นครับไปแล้วบ๊ายบาย